บริษัทเพโทร อินสตูเมนต์จำกัด ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2524 โดยคุณสัจจา เจนธรรมนุกูล มีวัตถุประสงค์หลักในการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือตรวจวัดและควบคุมเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งเครื่องมือตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่นำเข้าจากต่างประเทศ ปัจจุบันสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในซอยวิภาวดีรังสิต 36 เขตจตุจักร โดยทุนจดทะเบียน 24.5 ล้านบาท มีพนักงานมากกว่า 150 คน มีทีมงานเชี่ยวชาญ ด้วยประสบการณ์พร้อมให้บริการ ตั้งแต่งานออกแบบ ติดตั้ง ทดสอบระบบตามมาตรฐานสากล ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทั้งสินค้า ทั้งบริการอย่างครบวงจร บริหารโครงการให้ส่งมอบตรงเวลา ร่วมประสานกับลูกค้า ตรวจสอบคุณภาพตามข้อกำหนด ให้คำแนะนำ ปรึกษา ฝึกอบรม บริการดูแล ซ่อมบำรุงรักษาตามระยะเวลา ด้วยประสบการณ์และคุณภาพอันเป็นที่ยอมรับ ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ บริหารงานโดยคุณอัคทัศน์ชวนพงศ์ในตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการ ภายใต้วิสัยทัศน์ PICO เรามุ่งมั่นให้คุณได้รับประสบการณ์ล้ำเลิศ และเชื่อมั่นใน PICO Solution บริษัทแบ่งประเภทสินค้าและบริการเป็น 7 กลุ่มธุรกิจ เพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. Process Analytical เครื่องมือวิเคราะห์ในกระบวนการผลิตเพื่อควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ ให้ตรงตามข้อกำหนดในกระบวนการผลิตต่างๆ และความต้องการของลูกค้า 2. Combustion Efficiency Technology เทคโนโลยีสำหรับเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ระบบควบคุม และระบบตรวจวัดคุณภาพอากาศจากปล่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน ควบคุมมลพิษตามกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม 3. Quality Safety Health and Environment เครื่องมือด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และคุณภาพสิ่งแวดล้อม เป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับดำเนินธุรกิจด้านอุตสาหกรรมที่มีมาตรฐาน เป็นที่เชื่อถือในการติดตามและควบคุมมลพิษ ให้เป็นไปตามกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม 4. Scientific Product เครื่องมือตรวจวัดและวิเคราะห์ด้านวิทยาศาสตร์ ในห้องปฏิบัติการที่เน้นความถูกต้องแม่นยำสูง เช่น เครื่องมือที่ใช้สำหรับวิเคราะห์คุณภาพวัสดุ หรือผลิตภัณฑ์ เครื่องมือตรวจวัดคุณภาพน้ำ ทั้งในห้องปฏิบัติการ ภาคสนาม รวมทั้งในกระบวนการ เครื่องมือที่ใช้ในห้องปฏิบัติการทางด้านรังสี และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ 5. Instrument เครื่องมือวัดในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความถูกต้องแม่นยำ ตรงตามความต้องการของลูกค้า และกระบวนการผลิต พร้อมบริการปรับเทียบ บำรุงรักษาตามระยะ 6. Automation Control System ระบบควบคุมอัตโนมัติ ออกแบบ ติดตั้ง งานวิศวกรรมสำหรับระบบควบคุมอัตโนมัติ ด้วยโซลูชันที่เหมาะสม ตรงตามความต้องการของลูกค้า ด้วยอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูง ได้มาตรฐาน และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย 7. Trading บริการจัดซื้อหาอะไหล่และวัสดุสิ้นเปลืองสำหรับทุกกลุ่มอุตสาหกรรม ตามความต้องการของลูกค้า ช่วยลดขั้นตอนในการจัดหาสินค้าหลากหลายประเภท จากหลายผู้ผลิตและผู้จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ บริษัทมีสถานที่ประกอบ ปรับตั้ง ทดสอบระบบที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าที่ได้มาตรฐาน ตั้งอยู่ในอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีวิศวกรและทีมงานที่เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์สูงในการทำงาน อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า บริษัท Petro Instrument จำกัด มีหลักการในการยึดมั่นในการบริหารจัดการดังนี้ มุ่งเน้นด้านความปลอดภัยในการทำงาน ใส่ใจคุณภาพในการให้บริการ และพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ โดยบริษัทยังตระหนักถึงพนักงาน สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง จึงจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ และการมีส่วนร่วมในองค์กร รวมถึงตอบแทนสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง บริษัท Petro Instrument จำกัดได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าชั้นนำในอุตสาหกรรม ทั้งภาครัฐและเอกชน ด้วยประสบการณ์อันยาวนาน บริษัท Petro Instrument จำกัด พร้อมทำงานเคียงข้างลูกค้า เพื่อความสำเร็จสูงสุด ด้วยความรู้ความเข้าใจ มุ่งมั่นสร้างสรรค์ พัฒนา นวัตกรรมใหม่อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการบริการ เชื่อมั่นไปกับเรา บริษัท Petro Instrument จำกัด